หายใจเข้าวาดแขนขึ้น ตามองมือ หายใจออกกางแขนพับลำตัว ย่อเข่าจิกมือก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลังไกลๆ หายใจเข้าหย่อนสะโพกยืดอก หายใจออกวางมือเต็มก้าวเท้าขวาไป downward facing dog หายใจเข้ามาที่ plank ออกวางเข่า วางอก วางคาง สไลด์หายใจเข้าเลื้อยขึ้นมา จิกเท้าผลักสะโพก downward facing dog อยู่ตรงนี้สามลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึก ออกโด่งก้นมือผลัก ยืดหลังยืดไหล่ สาม สอง หนึ่ง มองมาข้างหน้าก้าวเท้าซ้ายไประหว่างมือ จิกมือ หายใจเข้าหย่อนสะโพก หายใจออกก้าวเท้าขวาคู่ ออกเท้า งอเข่าเล็กน้อยหายใจเข้าประกบมือ ออกค่อยๆลดมือลงที่กลางอก